ผู้ลี้ภัยหรือ refugee คือผู้ที่ต้องระเห็จจากประเทศบ้านเกิดตัวเอง เพราะพวกเขาประสบภัยอันเกิดจากการตามล่า การกดขี่ข่มเหงด้วยเหตุทางเชื้อชาติ ศาสนา สัญชาติ ความเห็นทางการเมือง หรือการเป็นสมาชิกของกลุ่มสังคมที่ถูกตามล่า ตราบใดที่โลกของเรายังไม่สงบสุข ก็ยังจะมีโอกาสทำให้มีผู้ลี้ภัยรายใหม่ๆ เพิ่มขึ้นได้ทุกวัน รู้ไว้ใช่ว่า Just Facts จะพาคุณไปรู้จักกับ สิบ คนดังระดับโลกที่เคยเป็นผู้ลี้ภัยมาก่อน จะเป็นใครบ้าง และเหตุใดพวกเขาถึงต้องลี้ภัยไปหาคำตอบกันเลยค่ะ อันดับที่ สิบ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ผู้ให้กำเนิดทฤษฎีสัมพัทธภาพ และเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด อย่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ครั้งหนึ่งเขาก็เคยเป็นผู้ลี้ภัย ไอน์สไตน์เกิดและเติบโตในฐานะพลเมืองเยอรมันเชื้อสายยิว ก่อนที่เขาจะต้องละทิ้งบ้านเกิด เพื่อหนีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในเยอรมนี ไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์และสหรัฐอเมริกาตามลำดับ จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ไอน์สไตน์ได้กลายเป็นพลเมืองสหรัฐ และใช้ชีวิตบั้นปลายที่นั่นจนวาระสุดท้ายของชีวิต อันดับที่ เก้า ดาไลลามะองค์ที่ สิบสี่ แตนจินกยาโช หรือดาไลลามะองค์ที่ สิบสี่ ผู้นำทางความคิดและจิตวิญญาณของชาวทิเบต กำเนิดและเติบโตในครอบครัวเกษตรกรที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคอันโดทางตอนเหนือของทิเบต ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านต้องลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ที่ประเทศอินเดีย ระหว่างที่เกิดเหตุจลาจลในทิเบตเพื่อต่อต้านอำนาจจีน ซึ่งในขณะนั้นพระองค์มีชนมายุราว ยี่สิบสี่ พรรษา ถึงแม้ว่าองค์ดาไลลามะจะได้รับเสียงชื่นชมจากนานาประเทศตลอดชีวิต แต่พระองค์ไม่เคยได้รับอนุญาตให้กลับบ้านเลย อันดับที่ แปด ริตา โอรา หนึ่งในศิลปินเพลงป๊อปที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในอังกฤษอย่างริตา โอรา ก็เคยเป็นผู้ลี้ภัยเช่นกัน ริตาเกิดในครอบครัวชาวแอลเบเนียในเมืองพริสตินาของยูโกสลาเวีย ซึ่งก็คือประเทศโคโซโวในปัจจุบัน พ่อแม่ของเธอตัดสินใจลี้ภัยมาตั้งรกรากในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ในขณะที่เธอมีอายุเพียงหนึ่งขวบเท่านั้น ครอบครัวของริต้าลี้ภัยมาเพื่อหนีการสังหารชาวแอลเบเนียในยุคที่ยูโกสลาเวียกำลังล่มสลาย ปัจจุบันริต้าโอรามีสถานะเป็นพลเมืองอังกฤษ อันดับที่ เจ็ด บ็อบ มาเลย์ ตำนานศิลปินเพลงเร็กเก้ชาวจาเมกาที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่างบ็อบ มาเลย์เป็นผู้มีส่วนสำคัญในการเรียกร้องสันติภาพในช่วงที่การเมืองจาเมกากำลังตึงเครียด ในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เขาและภรรยาถูกพยายามลอบสังหารจนบาดเจ็บสาหัส ซึ่งคาดว่ามาจากเหตุผลทางการเมือง หลังจากที่พักฟื้น บ็อบ มาเล่ได้ลี้ภัยไปตั้งรกรากในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ก่อนที่จะเสียชีวิตในอีก ห้า ปีถัดมา อันดับที่ หก อเล็ก เว็ก นางแบบชื่อดังผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่น และกลายเป็นคนผิวดำคนแรกที่ได้ลงปกนิตยสาร แอล อย่างอเล็ก เว็ก เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ดิงกาในซูดานใต้ ซึ่งต้องลี้ภัยสงครามไปยังประเทศอังกฤษในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ขณะที่เธอมีอายุเพียง เก้า ขวบเท่านั้น ปัจจุบันเธออาศัยอยู่ในนิวยอร์ก และได้มีโอกาสเดินทางกลับไปยังซูดานใต้เพื่อทำงานด้านสาธารณประโยชน์ด้วย อันดับที่ ห้า ไมเคิล มาร์กซ์ หนึ่งในผู้ก่อตั้งห้างขายปลีกที่มีสาขาอยู่ทั่วโลกอย่าง Marks and Spencer ไมเคิล มาร์กซ์ ชาวโปแลนด์เชื้อสายยิวก็เป็นอีกหนึ่งผู้ลี้ภัย เขาอพยพไปอยู่ประเทศอังกฤษราวปี พันแปดร้อยแปดสิบสอง เพื่อสมัครงานกับบริษัทอังกฤษที่จ้างผู้ลี้ภัยให้มีงานทำ ไมเคิล มาร์กซ์ เรียนรู้ภาษาอังกฤษและความรู้ด้านการขายโดยเริ่มต้นจากศูนย์ จนกระทั่งสามารถรวมทุนกับเพื่อนก่อตั้งธุรกิจห้างขายปลีกของตัวเองได้ ธุรกิจของเขาประสบความสำเร็จอย่างมากจนถึงปัจจุบัน และเขาก็ได้รับสัญชาติอังกฤษในเวลาต่อมา อันดับที่ สี่ ยุสรา มาดินี แชมป์ว่ายน้ำระดับโลก ยุสรา มาดินี ผู้ที่สร้างความประทับใจให้กับคนทั่วโลกในโอลิมปิกเกมส์ปี สองพันสิบหก ที่กรุงริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ก็เป็นอีกหนึ่งในผู้ลี้ภัย เธอเป็นหนึ่งในนักกีฬาทีมผู้ลี้ภัย ซึ่งเข้าร่วมโอลิมปิกเกมส์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ บ้านเกิดของยุสราในซีเรียถูกสงครามถล่มยับ ทำให้เธอต้องลี้ภัยไปยังเลบานอน ก่อนจะย้ายไปตุรกีเพื่อลงเรือเล็กๆไปยังประเทศกรีซ แต่ระหว่างนั้นเครื่องยนต์ของเรือเสีย เธอและพี่สาวต้องว่ายน้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนข้ามคืน เพื่อลากเรือที่บรรทุกผู้ลี้ภัยถึง สิบเก้า คนขึ้นฝั่ง ปัจจุบันยุสราได้สถานะผู้ลี้ภัยในประเทศเยอรมนี อันดับที่ สาม เจ้าชายฟิลิป อดีตดยุคแห่งเอดินบะระ เจ้าชายฟิลิปทรงสืบเชื้อสายราชวงศ์กรีซและเดนมาร์ก โดยพระบิดาในพระองค์ เจ้าชายแอนดรูแห่งกรีซและเดนมาร์ก เจ้าชายฟิลิปประสูติในปี พันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ท่ามกลางบรรยากาศสงครามเกรโกเทอร์กิช และเมื่อสงครามสิ้นสุดลง กษัตริย์คอนสแตนตินที่หนึ่ง พระมาตุลาของพระองค์ทรงถูกบีบให้ลงจากบัลลังก์ และเจ้าชายแอนดรูบิดาของพระองค์ก็ทรงถูกจับ ก่อนที่จะทรงลี้ภัยออกจากกรีซได้สำเร็จ เคราะห์ดีที่เจ้าชายฟิลิปพระองค์น้อยได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพเรืออังกฤษ โดยทูลเชิญให้ทรงซ่อนพระองค์ในลังผลไม้ และโดยสารเรือลี้ภัยมายังประเทศฝรั่งเศส อันดับที่สอง มิลา คูนิส นักแสดงสาวชื่อดังมิลา คูนิส ที่โด่งดังจากซีรีส์ That seventies Show หนังเรื่อง Black Swan และ Friends with Benefits ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ลี้ภัยทางศาสนา มิลาเกิดในครอบครัวชาวยิวในเมืองแชร์นิวซีประเทศยูเครน เนื่องจากการข่มเหงทางศาสนาในประเทศยูเครนช่วงปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครอบครัวของเธอจึงต้องลี้ภัยไปยังสหรัฐอเมริกาเมื่อมิลามีอายุเพียง เจ็ด ขวบ มิลาเคยให้สัมภาษณ์กับรายการ The Sun ของอังกฤษว่า ครอบครัวของฉันทั้งหมดอยู่ในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ปู่ย่าตายายของฉันจากไป และมีเพียงไม่กี่คนที่รอดชีวิต พ่อแม่ของมิลาเลี้ยงดูเธอมาอย่างชาวยิว และพวกเขาบอกเธอว่าเราต้องรู้จักตัวตนจริงๆของเราเอง อันดับที่หนึ่ง คาร์ล มาร์กซ์ นักปรัชญา นักเศรษฐศาสตร์ และนักสังคมนิยมชื่อก้องโลกชาวเยอรมัน คาร์ล มาร์กซ์ เจ้าของแนวคิดมาร์กซิส หรือลัทธิมาร์กซิซึม ทฤษฎีเชิงวิพากษ์เกี่ยวกับสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองแบบซ้ายจัด โดยเป็นรากฐานของลัทธิคอมมิวนิสต์ที่สืบต่อจนมาถึงปัจจุบัน คาร์ล มาร์กซ์ได้ถูกบีบบังคับให้ออกจากเยอรมนีและฝรั่งเศส เนื่องจากแนวคิดและงานเขียนที่สนับสนุนฝ่ายซ้ายหัวรุนแรงของเขา ทำให้เขากลายเป็นคนไร้รัฐและลี้ภัยมาใช้ชีวิตที่เหลือในประเทศอังกฤษตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่มาร์กซ์ได้ตีพิมพ์แถลงการณ์พรรคคอมมิวนิสต์หรือ The Communist Manifesto งานเขียนด้านสังคมนิยมที่ทรงอิทธิพลที่สุดจนถึงทุกวันนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ คนดังระดับโลกที่เคยเป็นผู้ลี้ภัยมาก่อน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ